อ่าวันนี้มาแกะของกันนะ วันนี้ของมาส่งเยอะเลย นี่ ของวันนี้นะ อันนี้ชิ้นแรก ชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นทรายแมว สั่งทุกวันของลูก ของลูกๆ จิ๋วจิ๋วอย่ากัดเบาะลูก จิ๋วกัดเบาะไม่ได้นะ นั่งเฉยๆได้แต่ห้ามกัดเบาะแม่สั่งทรายแมวมาให้เนี่ย จิ๋วเข้าห้องน้ำบ่อย จิ๋วเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าเพื่อน ทรายแมวถุงที่หนึ่ง นี่ ทรายแมวนะคะ ต่อไป ชิ้นที่สอง โอ้ อันนี้แพ็คมาดีมากเลยนะคะ เคอรี่ ขนส่งเคอรี่แพ็คดีมาก อันนี้สั่งจาก Shopee อ้าวไม่ใช่เคอรี่เหรอ ใช้สติกเกอร์เคอรี่แต่เป็นแฟลชส่ง ขอโทษ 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 ขอโทษที แพ็คดีมาก อันนี้ก็จะเป็นทรายแมว อุ้ยเขาแพ็คดีมากอะ เป็นถุงกระสอบเลยอะ อันนี้เป็นทรายแมวอีก อีกร้านหนึ่ง สั่ง สั่งอย่างละห่ออย่างเงี้ย ค่าส่งมันไม่แพงมากอะ ถ้าสั่งแบบสองห่อค่าส่งโดดมาก แต่ถ้าสั่งห่อเดียวค่าส่งก็จะแบบฟรีบ้าง สี่บาทบ้างนะคะ ในแอปส้ม แอปส้มกับแอปน้ำเงินนี่ชอบสั่งนะคะ เพราะว่าได้ ได้โค้ดค่าส่งฟรี ต่อไป กล่องนี้นะจ๊ะ กล่องที่สาม จิ๋วอย่ากัดบ่อนะครับลูก บราวนี่กับออเรนจ์ไปไหนอะ เดี๋ยวจะได้แกะแมวเลีย อันนี้เป็นตัวสเปรย์นะคะ ช่วยเรื่องป้องกันฝุ่นไรนะ อันนี้ อันนี้ก็แพ็คมาดีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นที่ฉีด อันนี้ไว้ฉีดหมอนฉีดที่นอนนะ ช่วยเรื่องกันฝุ่นแล้วก็มีวิธีใช้มาด้วยนะคะ อ่ะ แกะสามกล่องละ แล้วก็เหลืออีกสามกล่อง เดี๋ยวขออัดคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย ฝากช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หนิงกับจิ๋วหลิวหน่อยนะ จิ๋วหลิวมานั่งเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านหลังนะคะ อืม จิ๋วหลิวเป็นกำลังใจให้ฝากกดถูกใจให้จิ๋วหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปคลิปถัดไปนะคะ